สลามนะคะ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดสไตล์ร้านเดียร์น่านะคะ มีชูรสนะคะ มีเกลือ มีน้ำตาลทราย มีพริกไทยดำ มียี่หร่า แล้วก็มีซีอิ๊วขาว มีพริกไทยขาว มีเม็ดผักชี มีเติมทิพย์หรือ ผงปรุงรส มีกระเทียม มีหอม มีรากผักชี แล้วก็มีไก่ แล้วก็มีน้ำเย็นจัด นี่น้ำมันปาล์มนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มแล้วก็น้ำมันมะพร้าว ยี่ห้ออะไรก็ได้ให้เป็นน้ำมันมะพร้าว เวลาทอดไก่เขาจะได้ไม่ดำ แล้วก็แป้งทอดกรอบ แล้วก็ แป้งเจ้า ซีอิ๊วขาวกาใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่หร่าก่อนนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยดำนี่จะน้อยกว่าพริกไทยขาวนะคะ พริกไทยขาว แล้วก็เม็ดผักชี โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาปั่นหอม รากผักชี กระเทียมใส่ให้หมดเลยนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ เราพาไปปั่นใหม่ ต้องให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเย็น ถ้าเราหมักไก่เราต้องมีน้ำนะคะ เขาจะได้ทั่วถึง เราไปปั่นเลยนะคะ เราปั่นเลยนะคะ ปั่นประมาณนี้นะคะ ให้ละเอียดทุกอย่างต้องละเอียดหมดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เติมทิพย์ ใส่เกลือป่น ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวนะ ตัดรสนิดหน่อย แล้วก็ใส่ชูรส เราก็คนส่วนผสมให้เข้าก่อนนะคะ พอเราขยำเครื่องปรุงเข้ากันหมดแล้วใช่ไหมคะ เราขยำเครื่องปรุงเข้ากันหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมที่เราปั่นไว้เลย เราก็ขยำจนเข้าเครื่องได้หมด อย่างน้อยๆนะ เราต้องแช่ตู้เย็น 3-4 ชั่วโมง เราถึงจะทอดได้ ขั้นตอนนี้เรามาละลายแป้งเลยนะคะ นี่แป้งทอดกรอบเราจะใส่เยอะกว่านะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดเลยนะคะ เราก็กะเลยพอประมาณนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แป้งเราต้องคนให้เนียนแบบนี้เลยนะคะ คนนานหน่อยนะคะแต่ต้องให้เนียนแบบนี้เลยนะคะถือว่าใช้ได้แล้วค่ะไก่เราครบ 3-4 ชั่วโมงแล้ว ไก่เราหน้าตาจะเป็นแบบนี้ต้องให้มีน้ำนะคะ การที่มีน้ำไก่น้ำของที่เราใส่ไปเขาจะ ไปถึงเนื้อไก่มันถึงจะอร่อยต้องแช่เย็นด้วยนะในตู้เย็นหรือลังน้ำแข็ง พอดีฝนตกนะคะตอนที่อัดวิดีโอเดี๋ยวกะจะพยายามพูดให้ได้ยินเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาใส่น้ำมันมะพร้าวกันนะคะ เราใส่ไม่ต้องหมดก็ได้เพราะว่าเราจะทอดไก่แค่2โลนะมันปาล์ม
ด้วยน้ำมัน
ตามด้วยน้ำมันปาล์ม ใส่ปริมาณให้เท่ากันเลยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ น้ำมันเยอะมา คนให้เข้ากันเลยนะคะ เราต้องให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะใส่ไก่ไปเลยนะคะ ใส่ไก่ไปเลย เวลาเราชุบแป้ง ประมาณนี้นะคะ ให้เขาติดไก่ให้ทั่วเลยเขาจะได้ทอดง่าย น้ำมันเราต้องให้ร้อนจัดเลยนะคะ เราตอนเราใส่ไก่น้ำมันร้อนพอเราใส่ไก่หมด เราก็เบาจนไฟกลาง แล้วเวลาเราจะเอาขึ้นต้องเพิ่มไฟเร่งไฟไล่น้ำมัน ไฟต้องใช้3ระดับนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ไก่เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเราทอดไก่ ต้องให้น้ำมันท่วมไก่เลยนะคะพอเราใส่ไปสักพักหนึ่ง เราพยายาม อย่าให้เขาติดกระทะเขี่ยแบบนี้นะคะ พอทีนี้เราใช้ไฟกลางจนไก่เหลืองเลยนะคะเราจะทำการพลิกไก่นะคะ พลิกไก่ไปเรื่อยๆจนไก่เราเหลืองเลยนะคะ ถ้าการเราใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันยี่ห้อผักกาดนะจะทำให้ไก่เราไม่ดำแล้วก็น้ำมันไม่ดำด้วยค่ะเราใช้ไฟกลางนะคะ ขั้นตอนแรกตอนลงเราใช้ไฟแรง พอเราทอดไปสักพักเราเบาไฟกลางจนไก่เราสุกเลยนะคะ พอเราจะเอาขึ้นเราเร่งไฟเลยต้องใช้ไฟ3ระดับ นี่นะคะ สีเหลืองสีแบบไก่สุกแล้วเราจะเร่งไฟเลยนะคะเพื่อเราไล่น้ำมันออกทำให้เขาไม่อมน้ำมันเราก็นำไก่ขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวก๊าจะมาทอดอีกสักกระทะหนึ่ง กระทะที่สองแล้วต้องให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ไก่สักพักหนึ่งพอเราเบาไฟกลางปุ๊บใช่ไหมคะ เราพยายามเขี่ยข้างล่างเลยนะคะ อย่าให้เขาติดกระทะ อย่าให้เขาติดกัน แล้วก็เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใช้น้ำมันแบบกะนี้ผสมน้ำมันมะพร้าวนะคะ ไก่เราจะไม่ดำเลย ทอดกี่รอบก็ไม่ดำ น้ำมันก็ไม่ดำ เวลากากเราสุกแล้วเหลืองๆแล้ว เราพยายามตักกากออกให้หมดเลยนะคะ พอขั้นตอนเราจะเอาขึ้นใช่ไหมคะ เราเร่งไฟเลยนะคะ เร่งไฟแล้วก็เอาไก่ขึ้นมาได้เลย ขึ้นจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอด ไก่ทอดร้านสไตล์เดียร์น่านะคะ เพื่อนๆต้องหัดทำ ถ้าไม่ชอบรสชาติของยีหร่าหรือไม่ชอบรสชาติของเม็ดผักชี ให้ตัดออก แล้วก็เพื่อนถนัดแบบไหนรสชาติแบบไหน หัดทำดูนะคะ นี่นะคะ สีเขาจะประมาณนี้นะคะ